พาไปไหนเนี่ย
เก็บมะละกอ
เก็บมะละกอ มะละกอแขกดำ วันนั้นเก็บไปแกงแล้วก็มันก็เหลืองเฉยเลย
ยังไม่ แต้มเลย อีกพักหนึ่งอ่ะ
อันนี้ยังไม่
ลูกยาวศอกมันพอดี
แต้ม ลูกยาว เดี๋ยวไปดู ต้นอื่น
ยังไม่ได้เก็บขายลูกดิบเลยไม่บ่มขายไม่ต้องเอาลูก ที่จัด
อันนั้นมันก็ไม่เหลือง ยังไม่เหลือง
ยังเก็บต้นนี้ นี่ ลองดู
ต้องรอให้มันแต้มเหมือนหลังบ้านอะ รอสักหน่อย สักนิดสักหน่อย
หนอนกิน ต้นนี้อ่ะ
ต้นนี้เหมือนข้างล่างมันเหลือง เต็มไหม น่าจะเต็มแล้วนะ
โอ้ ลูกแบบ
ใส่ตะกร้า
นี่ได้แล้วนะ
อันนี้ลูกกลม ดูลูกนี้โหยเริ่มเทิม
ยัง
แต่มันยังไม่ออกแต้มนะคะแต่เนื้อข้างในมันออกเหลืองแป๊บเดียวเลยนะ รอบนี้เราขาย เอาไว้ขายมะละกอสุก เราไม่เก็บ ดิบขายแล้วนะคะมันก่อนเราเก็บดิบขาย รอบนี้เราไว้ขายสุก
กอด่าง
ฮะ
แล้วก็ด่าง ลูกมันด่าง
ลูกมันเหมือนชมพู่เลยสั้นมั่งยาวมั่งตอนนี้
ยอดทุเรียนนี่กำลังออก แตกยอด
มันบ้ายอดแต่ลูกมันไม่ออกเลย ตายโอ่งแล้ว
มันจะออกเลย ทุเรียนนี่เพิ่งจะ2 ปี 3 ปีที่จะลูกมันถึง
ดูมะเขือ มะเขือมะเขือ มะเขือกินไม่ทันจนมันแดงเอิงเวิง มันแดงทั้งต้นแล้ว
รอบหน้าเนี่ย 10 วัน
นี่แดง ไม่เป็นไร ได้ 4-5 ลูก
ประมาณ10 วัน
ขายเพื่อได้ซื้อหมูสัก1 กิโล <laughs>
ไม่ได้ห่อหมกลูกใหญ่แหละ
โอ้ย ตอนนี้แบบ
กระท้อนก็ลูกใหญ่เลย
กระท้อนใหญ่ กระท้อนนี่ไม่รู้ว่ามันจะห่อตอนไหนนะ มันต้องให้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่เคยห่อ
ตอนนี้มันเท่าลูกปิงปองแล้วค่ะ แต่ปีนี้มันจะต้องห่อนะ
มันก็ใหญ่แล้วเนี่ย เป็นลูกปิงปองละ แต่ว่าไม่ดก ปีนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะแต่ให้ลูกมันใหญ่
ต้องห่อ
มันจะต้องห่อ ปีที่แล้วไม่ได้ห่อ ไม่ได้เอาเสียมมาว่าหน่อไม้
จะเปิดเสียง
ไปดูหน่อไม้ดิ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ข่าไง ข่าเหลือง
ฉ่ำๆเลยอะ ใหญ่กว่าหน้าอีกนี่ เก็บมะนาวหน่อยตอนเย็นตำส้มตำ ไหน เห็นบางบ้านเขาไว้สูงริ้วเลย
ไข่ปลา สองนา
ให้สูงอีกสักหน่อยก็ได้มั้ง
มันไม่หนอนะ ปลูกวันไหนได้ก็ลืมอีกนะ ไม่ทำเย็นนี้เลย นี่ไม่แตกตรงนี้อีก เอาไว้นะ
เออ แต่เย็นนี้ทำส้มตำไง เก็บมะนาว เอามะละกอข้างบ้านดีกว่าเอาต้นนั้น เอาต้นสูงทำ มะละกอดิบ มะนาวต้นนี้ได้ไหม
ไม่มีลูกแก่แล้วมั้ง
นี่ไงข้างบนนี่ นะข้างบน ช่องลูกก็พอได้เปรี้ยวแหละ ลูกกายอยู่ในสวนมันสุกไหม
เวลาเก็บมาให้ก็ไม่กิน
แกะ
ไม่ถึง
งงกิ่งลงมา
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เออแต่ต้นนู้น เป็นบ้าเหรอ
ออกไข่หรือเปล่า
ลูกมัน
เออได้แล้ว
ลูกมันหมอบอยู่เนี่ย